บริษัท Master Group Corporation จำกัดหรือว่า เอ็ม จี ซี Asia นะคะหนึ่งในผู้นำธุรกิจค้าปลีกยานยนต์ของไทยค่ะ จับมือพันธมิตรนะคะ เตรียมจะจัดงานใหญ่ประจำปี MGC Asia Auto Fest สองพันสิบแปด at Hat Yai ยกทัพยนตรกรรมระดับโลกหลากหลายแบรนด์ค่ะ จัดแสดงพร้อมจำหน่ายระหว่าง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ตุลาคมนี้นะคะ เมื่อเร็วๆนี้ค่ะที่ MGC Asia Autoplex หาดใหญ่จังหวัดสงขลานายพีรพงศ์พดุงสินสัตย์ผู้จัดการทั่วไป Millennium Auto Group พร้อมด้วยทีมงานบริหารค่ะร่วมการแถลงข่าว เตรียมจัดงานใหญ่ประจำปีนะคะ MGC Asia Auto Fest สองพันสิบแปด at Hat Yai โดยมีผู้เกี่ยวข้องและก็สื่อมวลชนเข้าร่วม โดยทางด้านนายพีรพงศ์พดุงสินสัตย์ผู้จัดการทั่วไปกล่าวค่ะว่า MGC Asia เป็นหนึ่งในผู้นำธุรกิจค้าปลีกยานยนต์ชั้นนำของไทยมานานกว่า สิบแปด ปีค่ะ ร่วมมือกับพันธมิตรยักษ์ใหญ่ทางธุรกิจนะคะในการร่วมกันจัดงาน MGC Asia Auto Fest สองพันสิบแปด at Hat Yai โดยพบกับแคมเปญ The Best Deal of the Year ค่ะ พร้อมรวมสุดยอดยนตรกรรมหรูครบทุกแบรนด์ในเครือไม่ว่าจะเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู Mini บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorrad Harley Davidson Honda และรถยนต์ที่ใช้แล้วที่ได้มาตรฐานจาก Master Certified Used Car พร้อมร่วมมือกับหลายพันธมิตรยักษ์ใหญ่ในการนำข้อเสนอสุดพิเศษเพื่องานนี้โดยเฉพาะค่ะ โดยเฉพาะในระหว่างการจัดงานลูกค้าจะได้พบกับสุดยอดยนตรกรรมนะคะ Plug-in Hybrid นะคะที่จะนำมาโชว์ภายในงานเป็นครั้งแรกของภาคใต้ พร้อมกับจัดเต็มรถยนต์นะคะ Plug-in Hybrid เมื่อจองรถภายในงานและก็ออกรถตามเงื่อนไขสำหรับงาน MGC Asia Auto Fest สองพันสิบแปด at Hat Yai จะถือว่าเป็นงานที่รวบรวมที่สุดแห่งยนตรกรรมชั้นนำในเครือ MGC Asia ค่ะ โดยตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าได้ทุกระดับ ซึ่งก็ฝากเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ สามารถไปดูรถไปรีบจับจองกันได้ค่ะ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ตุลาคมนี้นะคะ ที่ MGC Asia Autoplex หาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ไปฟังเสียงผู้บริหารของ Millennium Auto Group กันค่ะ
จากที่เราเปิดโชว์รูมใหม่ เราก็ได้การตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีนะครับ สมัยก่อนเราอยู่ที่ ตรงข้าม Big C Extra มันมี Walk in วันหนึ่งก็คันสองคันรายสองราย แต่ตอนนี้ตกประมาณ เจ็ดถึงแปด รายนะฮะที่มีมีมีคนเข้ามาเยี่ยมชมในโชว์รูมเรานะนี่เฉพาะ บี เอ็ม ดับเบิลยู ส่วน Honda นี่ไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าเขาก็มีเป็นสิบสิบอยู่แล้ว Harley ก็มีมาตลอดลูกค้ามาเลนี่ก็เข้ามา ช็อปนะมาซื้อ ไอ้พวก
ไลฟ์สไตล์
ไลฟ์สไตล์ต่างๆนะแม้แต่
accessory
ของ Motorrad บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorrad ซึ่งเป็นน้องใหม่สุดของเราที่เข้ามา ก็ก็มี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  มีกลุ่มมีแฟน ของเขาก็เข้ามาเข้ามาเข้ามามากพอสมควรละนะครับ ก็ไม่ค่อยจะเป็นห่วงเท่าไหร่ มันอยู่ที่ว่าเราเอาใจใส่เรื่องบริการ ซึ่งผมให้นโยบายเรื่องการบริการเป็นหลักนะฮะ customer care นะ ตรงนี้ทุกคนต้องดูแลลูกค้าได้เหมือนคนในครอบครัวเรานะครับครับ การตลาดเราทำกันทุกเดือนอยู่แล้วนะครับ เพื่อต้องการให้พี่น้องชาวหาดใหญ่และจังหวัดใกล้เคียงรู้จักเรานะฮะเช่นเราไปจัดงานที่ Central Fest นี่ก็ จัดทุก quarter อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ที่ Central นครศรีธรรมราช นะฮะเดือนธันวานี้เราก็จะมีงานที่ที่ที่นครศรี ส่วนตรังเราเพิ่งไปจัดมานะครับ จังหวัดที่มีศักยภาพแม้แต่พัทลุงเอง นะ เราก็ไปจัดมา ซึ่งตรงนี้เองที่จะทำให้ ท่านผู้อุปการะเราหรือลูกค้าเราในจังหวัดใกล้เคียงรู้จักเรามากขึ้น นะครับ แล้วก็อยากจะมาสัมผัส ที่ที่ที่ Millennium ออโต้เนี่ยครับครับ
ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่างานนี้จะเป็นการรวบรวมเอารถหรูค่ะที่อยู่ในใจหลายคนที่อยากได้ และก็อยากจับจองนะคะนำมารวบรวมเอาไว้ภายในงานเดียว งานนี้ค่ะ MGC-ASIA AUTO FEST สองพันสิบแปด at HAT YAI นะคะ จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ค่ะที่ MGC-ASIA Autoplex HAT YAI นะคะ ตรงข้ามมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ด้านหลังของห้าง Tesco Lotus นั่นเองค่ะ